เป็นไง
เฮ้ยใครฉีดสเปรย์
พี่จอย
ยิงโดนได้ไงอ่ะ
อะไรวะน่ะเฮ้ย อะไรอ่ะ
Down A. One enemy remaining.
ในไซต์
สำหรับใครที่ต้องการเติม Valorant Point นะครับ เกม Valorant ราคาถูกนะครับผม ผมขอแนะนำเพจนี้เลยครับ GasTopUp เครดิตแน่นเปิดบริการมามากกว่า สอง ปี พร้อมผู้ใช้บริการมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับ แอดไลน์ไปใช้บริการกันได้ที่ @gastopup ลิงก์อยู่ใต้คำอธิบายวิดีโอนะครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับคลิปแข่ง Valorant กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับ ห้า DiamondSENTINEL เจอกับ ห้า DiamondController ใครจะชนะนะครับ Sentinel กับ Controller ต่างกันไงนะครับ Sentinel ก็เป็นตัวป้องกันนะส่วน Controller ก็จะเป็นตัว smoke นะครับผม ผมบอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เขาเล่นกันค่อนข้างจะตึงแล้วก็จริงจังกันมากเลยนะครับทุกคน แล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ
มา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 ไปไหนกันนะไปไหนกันนะ พร้อมยังเนี่ยพร้อมยังเนี่ย
แล้ว
เฮ้ยมันดันมา เอาละ
เฮ้ยเซ็ตไม่เป็น
รอก่อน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 
เซ็ตนี้ป่ะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว สามสองหนึ่งไปเลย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 
ไปไปไปเฮ้ยเซ็ต
ไอ้เหี้ยกูใส่หูฟังกลับด้านนี่หว่าไอ้สัตว์กูก็ว่าทำไมเสียงเป็นเพี้ยน
สั่งมา ตามประตูตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยกูก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันเพี้ยนวะไอ้เหี้ยกูใส่หูฟังกลับด้าน
แล้วกูตายคนเดียวเนี่ยเกมเหี้ย
ใส่หูฟังกลับด้าน เอ
Variable removed. Gun here.
Here.
โอเป็นร้อยสี่ครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ
Last player standing.
โอเป็นโล สวย
ไม่เห็นโทษครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่
อ่ะแล้วก็ไปแล้ว
ไปแล้วโอเคได้
เฮ้ยเจ็ดร้อยยี่สิบห้าโอ้โหแม่งเอ้ย
ไหนวะ ขนาดไหนกันเชียว
พี่จอยอยู่นี่นะ
อะไรวะแม่งระยะไม่ถึง
แป๊บนึงนะมีเหตุฉุกเฉินเดี๋ยวผมกลับมา
ใช่ครับ
โอ้โหเหตุฉุกเฉิน
ไอ้ทีมผมไม่เห็นโสนรอแป๊บ
คืออาร์มอาร์มบอทแตก
Without a star, I cannot.
เดี๋ยวลิซัน มาเก็ตตัวหนึ่ง
I need it obscuring vision.
ทำอะไรไม่ได้เลย
สองตัวเลยอะ
โอ้โห ขัดข้องทางเทคนิคครับ
I killed them.
ตัวเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวก็พอ
เราจบเรานี้เลย มันเกมมาเริ่มแล้ว
Idiots.
ดู
One enemy remaining. Thirty seconds left.
นี่ไวเปอร์ตัวขัดว่ะ
บ๊ายบาย
อัตตาอัตตาอัตตาดิฟว่ะอัตตาดิฟเอ้ย
Ten seconds left.
ตัวคัดเนี่ยคัดคลิงเลยเนี่ย
Planted. Without a star, I concealment.
อ่ามีสโมกอีกลูกอะวางเซตไว้ก่อนก็ได้ข้างบนอะ
Got to target a star. Concealment.
เฮ้ย
Let's go.
Let's go.
Let's go. Let's go.
คัดจริงจำที
Goodbye.
เอเอ
We can push them back.
ไปครับ
Rest.
โอ้อ้าวางเป้าไป
ขอเชอรี่หนะครับ
อ่าโลเอ้ยไม่ใช่โลก็ห้าห้า
Spike planted. One enemy remaining.
ต่อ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 มาดาวตกอยู่หลังกล่องมาโอเค back site back site back site
แต่ผมสเปรย์นะเดี๋ยวหลักหมดเลยแพนด้า
Thrifty.
ขาวของ
เฮ้ยกูเล่นไม่ออกละร้อนชิบหายเลยตอนนี้
ร้อนก็ห่มผ้าหนาวก็ใส่เสื้อ ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
หิวข้าวหิวข้าวก็กินกินไก่ซุปเปอร์ไม่ตายครับระวังครับบี้นะเมื่อกี้มีเจอ
ไปไปไปเราเราเข้าเอไหมหรือว่ามิดมิดมิดเลยไม่เลยไม่เลยไม่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองขวา
ปิด
โอ้ย timing ไอ้เหี้ยไม่มีใคร smoke ซี ทีเลยเหรอ smoke หมดอ่ะ
Enemy remaining.
ผม smoke ไม่ได้
Obscuring vision.
ไปไปไป
อ่ามันอยู่ ซี ทีอ่ะ
Spike down B.
แทบหมดแล้วฮะเดี๋ยวไปหยิบจะไปได้นะ
ไปไปไปเลยไปเลยไปหยิบสไปเลย
Last player standing.
สามเก้าสามเก้าสวย
โทษทีโทษทีแต่กี้
สวยแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตามแวนดัล Let's play ตรงนี้มี
ห้องเฮเว่นนะโอเคนะ
เฮ้ยใครฉี่สเปรย์
พี่จอย
That's done.
ยิงโดนได้ไงอ่ะ
อะไรวะน่ะ
Turret
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
Down A. One enemy remaining.
ในซ้ายขวามีตัว
สอง
Last player standing.
สวยครับ
โอ้โห reload เลยสองนัด
อะไรวะน่ะคือจอย
อะไรอ่ะยิงทะลุ smoke ตายสอง
That works.
Need a drop. Midasi. Thanks.
อ้าวสไป
เชี่ยเชี่ยมันด่าเลยโอ้
ผมโดดหน้าไซ
โอ้เซตเต็มเลยได้ยินทั้งสองอย่าง มีไซเฟอร์กับคิวจอยเซตเต็มเลยนะเซตเต็มเลยนะ A ว่าง A ว่าง A ว่าง A
ไม่ว่างไม่ว่างมิดสองตัว
ไม่เป็นไรเราฆ่า mid แล้วก็เข้า A ไป
ถ้างั้น จะเข้าจะชนเลยไหมครับจะชนไหม
เอาเลยตามสบายครับ ตามนี้ก็ safe
โอ้ mid mid
แล้วเชียวว่าแล้ว
Spike down mid.
หัวคัด
เราปืนไม่สู้หลังมาตัวหนึ่ง
ออกไม่ได้ด้วย
เรื่องเนาะโอ้ทีนทีนที
เอาไงดีวะ
เซตเอเซตเอ
You are divided. Ah, turret down.
โอเค confirm
Cage trigger. Spike planted.
จะให้นี่เฮ้ยโลครับแปดสิบ
One enemy remaining.
แปดสิบแปดสิบตัวท้ายแปดสิบ
three ครับ
Last player standing.
ผมเดินยิง
แปดสิบครับแปดสิบ
มันลบไปลบไปสี่สิบลบไปสี่สิบแสดงว่าร้อย
ก็เหลือวันวันได้สิบเลย ครับ
สวย
Gun here.
ผมกะผมกะแบบเดินยัดยิงอะ
Gun here.
โดนเขาลูด
มิดหรอแต่สักมิด
ไปมิดเหรอ
ใช่ใช่
งั้นสโมกไปเลย
ผมผมรอเมนให้นะ อ่า back site ตัวหนึ่งคือจอยคือจอยไซนี่ครับ
เอปะเอเอเอไปไป
ได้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 
เสร็จยังไงดีวะเนี่ย
รอแป๊บนึง
ปิดเทเว่นนั้น
เช็ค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 
เอาเฮียอะไรเนี่ยมึงเดินมาไวอย่างวะแปดสิบไซเฟอร์
แบบปืนได้ไหมนะ ไม่ได้ว่ะ
ตัวนึง
กระเด้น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 
ผมยิงให้ไม่ได้ยิงให้ไม่ได้เอ้ยยิงได้ละอุ้ยสอง ตัว
Last player standing.
ตัวเดียวขวดดิ
โอ้โหโคตรแม่น
ปืนสู้ไม่ได้
โอเมนนี่เขาคมนะ
ไม่ค่อย
ผมว่าตาคมกว่า
ผมว่าโอเมนก็เล่นดีนะแต่ว่าผมยังไม่ค่อยได้ยินไม่รู้เหมือนกัน ยินเสียงเอเซตเอเซตเอ
เงียบเลยไอ้กดว้าทำไมวะเนี่ย
มีคนดูคัดบล็อก
เพื่อร้อยยี่สิบครับผมเพื่อร้อยยี่สิบ
ผมไปช่วย
เพื่อโลมากนะร้อยยี่สิบ
ผมสโมกเลย
รอโอ๊ยไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
รอรอข้างนอกสอง
เอาเลย
จะโดนโดนไปแล้วสามแปด
One enemy
ไปเก้าแปด
ลบแปดสิบครับลบแปดสิบลบแปดสิบ
ที่เป็นตัวนี้เป็นหนึ่งตอนแรกกูบอกไอ้เฟดไอ้บิมศูนย์ห้าเฟดศูนย์หกใช่ไหมตอนนี้เฟดมันห้าหกแล้ว
สวยครับ
บิมกูยังหนึ่งเก้าอยู่เลย
ข้างหน้า
ว่ามันพีนะ
ถอยเถอะเยอะมาก
Toxin screen down.
Market market เดินอยู่
Out of the charges.
ใน market ตัวหนึ่งสวิตตัวหนึ่งแชมเบอร์วางแผนนะผมพีเอ๊ะโทษทีครับ
Launching smoke.
thirty seconds left.
รอให้อยู่
เป็นได้
Market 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 market
เออเอาไม่อีกแล้วโอ้มึงก็จะเดินออกมาอีก
ออกมาช้าไป เมื่อกี้อะแล้วเสกก็หาย
Last round in the half.
เอาไปไหน A หรือ B
B B B
B
โอ้ยไอ้คีย์บอร์ดกูแม่งปัญญาอ่อนอีกแล้ว
วาง op ครับ
สวย
ตายตายตายหมด
โอ้ย
โอ้โห
มึงจะเอา
ไปไปไปอย่าเพิ่ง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 
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้โหไอ้ที
โอเคเราต้องบุกแล้ว
เพราะว่าบุกเราก็ได้อยู่นะมันคืออะไรเนี่ยสโมกมันก็ไอ้แค่ว่าการให้เราเข้าชาร์จถ้า
ผมว่าผมว่าลูกซองอะ
ถ้าเราเราเรารอเขาจ่ายของเสร็จก่อนปะล่ะ
ผมเจอเสี่ยวลูกซอง
โอ้แต่ของน่าจะหมดเวลา
แยกเล่นเลยครับ
แต่ว่าเยอะนะ
แยกแบบเล่นกันดีฟอลให้เขาใช้ของเสร็จแต่ละแต่ละที่ก่อน
โอเคครับโอเคครับก็คือรอฮะ
ก็ทำเสียงทำเสียงให้เขาอะครับ แล้วก็แต่จริงๆเราก็รอให้เขาจ่ายของเสร็จ
เฮ้ยมาเอมาเอมาเอ
หน้าบีตัวหนึ่งหน้าบีตัวหนึ่ง
สุปีวางแท็บ
บีชิดบีชิดมาก
เอ้าโอ้โห
สองตัว
โอ้โหดิ้งสองนัดเลยอ่ะ
วันนี้แบดเดย์ป่ะนะไอ้เหี้ย
เข้ามิดมาแล้ว
แต่
Last player standing.
<laughs>
เข้าเข้าบีไปแล้วเข้าบีไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆว่าคือจอยแน่เลยเดินเนี่ย
Spike planted.
นอนกันนะ
มาจากการผมนี่แหละ
Smoke's down.
อัดได้ให้ร้อยหนึ่ง
อุ้ย
แน่ใจ
แน่ใจ
ปุ๊บโดนบอทยิงตาย
ไม่ทันแล้วล่ะ
อะไรเนี่ยให้สามร้อยเลยพันหนึ่งก็ได้อ่ะ
มาเก็ตตัวหนึ่ง
เฮ้ย
One enemy remaining.
มึงจะ save เหรอ
mid mid บี mid บี mid บีเอา mid เอา mid ไอ save ได้ตังค์น้อยนะ
save จริงเหรอ
ไม่อยู่นู่นเหรอ
บีเลย
นู่น
ตังเหรอตังเหรอสุดหล่อ
ไม่ยอมไม่ฆ่าด้วย
อยู่ซ้ายใกล้ลูกสอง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 ขวาขวาสอง
ย้ายไซส์นะครับ ดูแคทวอล์กให้อยู่
แม่งเฮ้ยกูจะเจ็บ
One enemy remaining.
ทำไมเป็นคนโดน
I am not
เดาไว้เดาไว้เดาตัวลูกสองว่าแล้วแม่งบักกี้ยิงด้วย
โดนกันละนาวกลับมา
ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะแบบอ้อมมาทางขวาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยหันไป
ทำไม smoke Viper เป็นอย่างเงี้ย
หน้า B เยอะหน้า B เยอะมาก
ทำไม Viper ซื้อ smoke มันมาช้าจังวะ อะไรวะน่ะ
Molly. Launching smoke.
เบรกเบรกเบรก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาทำไม่เหี้ยอะไรอีกแล้วโอ้
โอ้โหร้อยสิบ
เบรกบีท็อปแล้วไอ้เหี้ยมันกระโดดออกมา
Last player standing.
เออมีเต็มเลย
ยิงเตะมาร้อยยี่สิบ
ออมิดออมิด
อือหือ
พูด
อี
เสกร้อยยี่สิบ
I punish you.
สวยครับ
กดลงอยู่วะ
Spike
เฮ้ย
planted.
set trap set trap set trap เห็นไหมซ้าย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 ไม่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางเดินไปเออนั่นแหละมัน set trap มัน set trap เมื่อกี้แป๊บนึงอ่ะไม่มีแล้ว
ขึ้น heaven ไปแล้วขึ้น heaven ไปแล้ว
ไม่มีไม่มี set trap นะมี trap มี trap
เราอย่าเราอย่าเราอย่าตื่นตูมเนี่ยเราเนี่ย
One enemy remaining.
อย่าทำให้โลกสิ เฮ้ยว่าไงอ่ะ
กูปิดเลยนะ
ผมก็เห็นแล้วนะเมื่อกี้แต่แบบผมไม่เห็นใน map ไงผมก็เลยแบบ
ปุ๊บปุ๊บปิดปั๊บ
ผมก็เลยไม่ชัวร์
ปุ๊บปุ๊บ
โดดใส่แม่งเลย
เมื่อกี้ผมสเปรย์แล้วก็ศูนย์มันขึ้นแบบ
อีกสองราว
ได้อยู่ได้
ทักไปไม่ตอบ
ทีนี้ยังไม่มีเงิน buy ปืนเลย
โอ้โห
ก็โดนอยู่แล้วโดน wallbang หัว
You will not kill my ally.
มีหน้าเอ้ย main ใกล้ main ใกล้ main ใกล้ตายตายตาย
Give me a call.
ตัวเดียวนะ
I know exactly where you are.
ต้า mid
น่าจะ A เคลียร์ A เคลียร์เคลียร์
เฮ้ย
A short ตัวหนึง A short ตัว
One enemy remaining.
ตัวท้าย heaven
อาต้าอาต้า ซี ที อาต้า ซี ที ใช่ใช่ใช่ขึ้นนะเว้น
คมคม
เอาคุณเสกเป็นไร
มากคมมาก
คุณเสกเป็นอะไรไวเดินเนี่ย
Last player standing.
สวยครับ
สวยครับ
คมมากเลย
คมจริง
Match point.
บิมยูบี
Right here.
เขายิงโดนแท็บผมหรอ
เฮ้ยโคตรเวอร์อะ
โคตรเวอร์จริง โอ้ย เมา smoke
เซตอย่าลืมนะเซตมี spike
Toxins going up.
ดูคัดบอลให้อยู่ เฮ้ย
แต่ว่าว่าแล้ว
กูรอนี่อยู่
แต่ยิงไม่ทันสะบัดเอาไม่ทัน
มัน เขาบอกว่าตกที่เกมจะมา
มีสองตัวฮัลโหล
โอเคโอเค
เข้าบีไหมเข้าบีไหมส่งเข้าบีไหมหรือว่าเข้าเอ
น่าจะอาน่าจะเอว่ะ
ผมไม่มีนะ
Poison orb emitting. Poison's off.
thirty seconds left.
Better luck next life.
เลย
กระเด็นเข้าแล้วเข้าแล้ว
บีบีบีตัวนึงกำลังแฟงมันกำลังแฟงซีจีมันกำลังแฟงซีจีตัวนึงจัดการให้
แทน
Remaining.
กูเลยกูเลยกูเลยเดี๋ยวจัดการให้ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ย
ทีมเราที่ได้อันติ
โอเคปืนแม่งโคตรดีเลย
ผมคือคุณได้อันติอย่าง
โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โห
เดี๋ยวยิงไม่
โอเคเดี๋ยวจัดการให้ โอ้เชี่ยแค่ยิงปกติมันยังยิงไม่โดนเลย
ตะกี้ตะกี้มีมีคนกู้อย่างไงผมเลยแบบเคลียร์ได้อยู่เฮ้ยอะไรอะ
ไม่เป็นไรครับผมจัดการได้เกินก็นัดเดียวก็ไปหวั่นแล้วเมื่อกี้
This goes here.
You want to play? Let's play.
ผมรอดูผมรอ
No more charges
มี
ก็ทีก็ได้
ไวเปอร์
เดี๋ยวผมรอดันมา
สุดไอ้จอบสุด
ดันมาดิ
มีโอเมนนะอ่ะสวย
Enemy down.
แล้วโอ้โหระดับนั้นเลย
เฮ้ยโทษครับ
Spike down mid.
I got the spike.
One enemy remaining.
ตัวท้ายอยู่นี่
Here.
ตัวท้ายอยู่ A ไป B ได้เฮ้ย
Attackers win.
จีจีครับ
เดี๋ยวผม
เป็นไงเป็นไงไหวอะเปล่า
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่มีคำว่าไหวอะไรทั้งสิ้นอะไรพี่
ผมไปเก่งแต่ในแรงเหมือนเดิมดีกว่าพี่
ไม่มีใครเล่น controller เป็นเลย
ใช่
เออ อาเบ้งผมเขาอะไรก็ไม่รู้
อันยองอันยอง
ครับ
โอเค ทุกคนเกมนี้รู้สึกไงบ้างกับ
รู้สึกโดนรังแกครับ
Sentinel vs Controller
รู้สึกว่าเตะเตะเตะมากเลยครับ
ชีวิตครับ
อืม
รู้สึกว่าตรงข้ามคมมากเลยครับ สู้ไม่ไหว
เตะ
ใช่มันตรงข้ามเล่นโคตรโหด
รวม
เล่น controller ไม่เป็นครับ
ทีมผมเล่น smoke ไม่เป็นทั้งตี้อ่ะ
โอ้ยปกติเล่นตำแหน่งอะไรกันหรอ
ดูลิ
Initiator ฮะ
ดูลิ
Initiator
เนี่ยครับ
โอ้ยแล้ว Sentinel นี่เล่นง่ายไหมคุณอีกฝั่งที่ชนะ
ยาก
อืมไม่รู้ว่าไม่มีความรู้สึกอะไรเลย
ผมเล่นเป็นอยู่สองตัวเส้นเสกกับแชมเบอร์เป็นสองตัว
อ๋อ
ใช่
พวก Sentinel ดูมีลูกเล่นเยอะมากกว่า Controller
ผมผมรู้แค่ว่าคนเล่น Sentinel เก่งๆเขาแบบว่าอยากให้คนเข้า site อ่ะแค่นั้นมากกว่า
ตอนแรกเราเดาว่าคิดว่า Controller จะชนะเนี่ยคนเล่น smoke อ่ะ
ไม่มีใครเล่นเป็นเลยครับ
เพราะว่าแบบมัน
ใช่ที่ผมเล่นไม่เป็น
บดบังกันมองเห็นหมดเลยอ่ะ
ผมว่าทีมเขาก็น่าจะมองไม่เห็นด้วย
น่าจะใช่ smoke เยอะเกินอะไรอย่างงี้
เอา smoke ครับ
อืมทีมนี้ใครคมสุดเอ่ย
ใช่ครับ
ไอ้
ว่าผมว่าผมว่าแอตตาผมว่าแอตตาแอตตาคมมาก
หุยขนาดนั้นเลย
แล้วก็น้องไวเปอร์อ่ะน้องไวเปอร์เขาก็โหดเหมือนกัน
ใช่
โอ้โอ้โอ้เจอหน้าใครเขียวเขียว
โอเมนโอเมนก็เล่นดีนะ แต่ว่าเขาแค่แบบยิงไม่ค่อยได้มากกว่าแต่ว่าเขาเล่นดีอยู่
หน้ามือโดน
ใช่ บางที timing ก็ด้วยเนาะ
ใช่ใช่เขาดิ้งหัวผมหลายรอบเลยแต่ผมไม่ตายอะไรเงี้ยใช่ครับเขาเล่นดี
เดี๋ยวถ้าเรื่อง timing นี่ไปดูในคลิปได้เลย แม่งมีแต่เสียงผม timing เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเล่นเพื่อสนุกมันไม่ได้บังคับมาอะไรอย่างงี้
เนี่ยผมว่าคนตัดต่อน่าจะเซ็นเซอร์ยับเลยอะยอมพูดทั้งพูดทั้งวันอะ
ไม่เป็นไรคนต่อต่อคนต่อต่อน่าจะว่างแหละ
timing มันยาอ่อน เล่นเล่นใน rank อย่างดีเลยเล่นในอันนี้เล่นไม่ออกตลอดเลย
ก็ถ้าหากท้ายนี้นะใครเอาฝากจาก warp อะไรก็ส่งเข้ามาได้เช็คส่วนตัวเขาเลยนะ เดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปให้
เดี๋ยวผมเอาเอาลิงก์ OnlyFans ของพี่เบมินได้ปะ
ผมเคยผมเคยส่งไปแล้วอ่ะ
เอ้ยเอ้ย
จะแจกจะแจก OnlyFans หรือฝากแฟนตัวเองก็ได้หมดเลยนะ
เอา OnlyFans พี่พี่เบมินอะ
เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยแจกของเขาเหรอโอเคทางนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ครับ
ที่มาเล่นด้วยกัน
ครับผมสนุกมากครับ จี จี ครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับคุณมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแต่ก่อนที่จะคอมเมนต์นะขอให้ฉุกคิดนิดนึงนะครับว่าจะคอมเมนต์อะไรเนี่ยให้ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับเพราะว่าเรื่องบางเรื่องนะครับเป็นเรื่อง sensitive นะครับผมเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับใครอยากร่วมสนุกนะลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมคือ Discord นี้นะครับก็เป็นคอมมู Valorant ขนาดย่อมๆได้เลยนะครับผมดังนั้นใครอยากหาเพื่อนเล่นก็เข้ามาเล่นกันได้ใครที่อยากเสนอคอนเทนต์ก็คอมเมนต์มานะครับผมอ่านหมดนะฮะก็ท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับอย่างที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับเพียงแค่คุณกด subscribe นะแค่นั้นก็จะช่วยช่องผมได้เยอะมากๆแล้วนะดังนั้นอย่าลืมกดนะครับเอาละฮะเจอกันวิดีโอถัดไป see you ครับผม